ในถ้าในส่วนตัวผมอยากจะให้มีเป็นพิพิธภัณฑ์อะไรประจำจังหวัดสัก สักที่นะ
มันมันสวนหลวงรเก้านะครับที่จริงแบบผมอยากให้มันเป็นจุดแบบตอนเย็นๆคนมาแบบมาพาลูกอะไรมาเดินเล่นพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยอยากอยากจะพัฒนาเนี่ยสถานีให้ถนนเนี่ยให้ให้ดีขึ้น
อาจจะอยากให้ คมนาคมดีขึ้นกว่านี้นิดนึงมั้งค่ะ
การที่จอดรถก็ ไม่ค่อยพอไม่ค่อยพอเพียง แสงสว่าง ของวงจรปิดต่างๆตามแนวถนน
อยากได้เรื่องที่ท่องเที่ยวให้คนมาเที่ยวในเมือง
ถ้ามีดึงนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดได้มันก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะ
แม่ค้าได้ใกล้ของหมุนเวียน คนน่ะได้เที่ยวกับ
เราอยู่ติดริมคลองด้วยนะคะ หนูอยากให้เป็นเหมือน street walk ที่เขาเดินดูของชมของการซื้อจับจ่ายใช้สอยที่มันรู้สึกว่าคึกคืนในยามค่ำคืนมากกว่านี้ค่ะ
ผมผมเห็นในรูปแบบของถนนคนเดินไม่ว่าจะจังหวัดไหน มันจะเป็นแหล่งแหล่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งทั้งในและก็นอกจังหวัด